อู้ โอ้โหปลาอะไรเนี่ย อู้ สวัสดีครับวันนี้ลุงเนตรจะพาไปปักเบ็ดครับหมายที่ทอดแหนั่นแหละครับครั้งที่แล้วไปปักเบ็ดเขียดก็พอได้ตำน้ำพริกวันนี้ใช้เหยื่อไส้เดือนครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้ไหมครับ ลุงเนตรจะเกี่ยว ตามรูปขอเบ็ดนะครับไส้เดือน แต่บางคนก็จะเกี่ยวแบบขวางครับ หมานไม่หมานไม่รู้ครับ ลองดูครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ เบ็ดไส้เดือนเนี่ยลุงเนตรปักทีครับไม่เหมือนเบ็ดเขียด เบ็ดเขียดปักห่างครับ น้ำมันลึกครับ ทอดแหก็ต้องเสี่ยงหน่อย ที่มืดๆแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันจะมืดนะครับฝนจะตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนเอ้ยฝน ฝนตกอีกแล้วครับ ยังไม่ทันไรเลยตกแล้ว โอ้ย เนี่ยครับต้องใช้ใบบอลแบบนี้คุมโทรศัพท์ครับ เฮ้ย เป็นหวัดแล้วครับ เฮ้ย พอแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ไปครับ ไปยามเบ็ดสักรอบก่อนครับ เกือบชั่วโมงแล้วครับลุงเนตรมารอยามเบ็ดเนี่ยครับ ไปดูซิว่าจะติดสักตัวไหม ไม่กินครับทางนี้ เฉยเลย เหยื่ออยู่หรือเปล่าดูสิ ยังเหมือนเดิมครับ อ้าวกินครับ คันนี้ครับ น่าจะติด ติดครับไม่รู้ปลาอะไร อ๋อปลาช่อนน้อย แต่ก็พอกินครับตัวสวยเหมือนกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรก พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่เหมือนกันครับแบบนี้ครับ หลังนี้ทำไมจมน้ำแบบนี้ ติดหรือเปล่าครับเนี่ย จมน้ำเลยครับ นี่ครับ โอ้ ติดไหมครับโอ้ติดครับ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ปลาบูครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วยหมานเลยครับ หมานมันหมาน ปลาบูครับ ตัวสวยเลย แบบนี้ ตุ๊บ หลุดมือ สองแต้มแล้วครับ ลูกนี้จะเกาะเหยื่อตามขอเบ็ดแบบนี้ครับโค้งๆครับ นี่ครับ คันนี้ไม่กิน อ้าวคันนั้นเหมือนดึงไว้นะครับจะไปดูซิว่าติดไหม เงียบเลย ติดไหมโอ้ติดครับปลาอะไรไม่รู้เนี่ย ปลาอะไร ปลาบู่แล้วครับ <laughs> เอาครับพอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่ครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้ตัว พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่ครับแบบนี้3 แต้มละ นู่นก็เฉยเลย ดูคันนี้สิ ไม่กินครับ เย็นแล้วครับ เดี๋ยวดูเบ็ดอีกรอบก็จะเก็บแล้วครับ รอบนี้ก็จะเก็บเลยลุงเนตรไม่ได้เอาไฟฉายมาครับ รอบแรกได้3 ตัว รอบนี้จะได้กี่ตัวเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ คันนี้อยู่เหมือนเดิมตลอดเลย ไม่กิน โอ้ย ไม่กินครับ คันนี้ก็ไม่กินมั้ง โอ้เหยื่อหมด ไม่กินมากเฉยๆ โอ้ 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 ปลาอะไรครับ นึกว่าไม่กินครับ หลุดหรือเปล่า โอ้ โหดูมันดึงครับ โอ้ ปลาอะไรเอ่ยแบบนี้ลุ้นครับลุ้น อุ้ยดูมันดึงเบ็ดครับ อุ้ย โอ้โหปลาอะไรเนี่ย อู้ โอ้ยปลานิลครับนึกว่าปลาอะไร ตัวใหญ่เลยปลานิลก็กินเบ็ดเหมือนกันครับเนี่ย นี่แน่ โอ้ยตัวใหญ่เลยครับ หมานแล้วครับ ก็พอได้กินครับแบบนี้ เบ็ดไส้เดือนเนี่ยมีโอกาสได้ปลาหลายชนิดนะครับ นั่นแหละครับ ครับ เก็บเบ็ดเสร็จก็มืดเลยได้4ตัวครับวันนี้ครับ ปลานิล1ตัวปลาบู2ปลาช่อนตัวครับหาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับมันก็จะแบบนี้ครับลุงเนตรมันก็จะได้บ้างไม่ได้บ้างครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ วันนี้พามาปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนได้4แต้มครับก็ถือว่าหมานะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่เหมือนเดิมครับ